สวัสดีครับ ผมอาจารย์วันชัยครับ ก็วันนี้จะมาคุยเกี่ยวกับ เนื้อหาที่เกี่ยวกับเรื่องของการเริ่มต้นทำธุรกิจนะครับ ผมได้แบ่งเนื้อหาเอาไว้ทั้งหมดเป็น 3 เรื่องด้วยกันนะครับ ตอนนี้เป็น ส่วนที่1นะครับ ก็คือเรื่องของแนวทางในการเริ่มทำธุรกิจ ซึ่งก็จะเป็นจุดที่เริ่มต้นสำหรับการที่ผู้ที่สนใจนะครับ จะทำธุรกิจใหม่เนี่ยอาจจะได้แนวทางเอาไปใช้นะครับ ซึ่ง สำหรับคนที่ เรียกว่าสนใจจะทำธุรกิจเนี่ย ก็อยากจะบอกว่ามันมีลักษณะที่คิดว่าน่าจะเป็น ลักษณะสำคัญของคนที่จะเป็น ผู้เริ่มต้นทำธุรกิจเนี่ยอยู่ประมาณสัก6ประเด็นด้วยกัน ประเด็นแรกเนี่ยก็คือคนที่อยากจะเริ่มทำธุรกิจมักจะมีเป็นนักที่เรียกว่ามีความฝันนะครับ มีความฝันมีไอเดียอยากจะ เรียกว่าแก้ปัญหาให้ผู้คนอะไรเนี้ยก็จะเป็นลักษณะอันหนึ่งที่เป็นลักษณะร่วมที่เท่าที่ดูมานะครับ การที่2ก็คือว่าเขาจะขี้สังเกตขี้สงสัยครับ คือเห็นแล้วรู้สึกว่ามันน่าจะทำได้ดีกว่านี้ เอ๊ะมันมีอะไรที่ยังน่าจะ ใช้ วิธีการอื่นมาแก้ไขปัญหานี้ได้อีกอะไรเงี้ย ก็จะเป็นลักษณะที่สำคัญของคนที่จะเป็นเรียกว่าผู้ประกอบการนะฮะ แล้วก็ประเด็นที่3ก็จะเป็นเรื่องของคนที่อยากจะทำธุรกิจมักจะไม่ค่อยอยากจะรอนะฮะ เป็นคนที่ใจร้อน อยากจะลงมือทำให้เห็นผลลัพธ์นะฮะ อันที่4ที่เป็นลักษณะร่วมของคนที่เป็นผู้ประกอบการก็คือว่าจะเป็นคนชอบที่จะวิเคราะห์แล้วก็เชื่อมโยง บางทีถ้าไม่ใช่ผู้ประกอบการก็อาจจะคิดแล้วก็ฝันแล้วก็เป็นแค่ เรียกว่าสร้างสิ่งประดิษฐ์อะไรขึ้นมา แต่ถ้าจะเป็นการทำธุรกิจเนี่ยก็อาจจะต้องมีการมองเชื่อมโยงเรื่องต่างๆขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นความฝันของเราความต้องการของลูกค้าปัญหาที่เกิดขึ้นความเป็นไปได้ในการ ประกอบธุรกิจอะไรต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นนักที่จะเรียกว่าคิดเชื่อมโยงปัญหาแล้วก็เรื่องราวต่างๆขึ้นมาเพื่อให้มันเป็นรูปเป็นร่างแล้วเอาไปปฏิบัติได้ ข้อที่5ของที่เป็นลักษณะร่วมของผู้ประกอบการนะครับ ก็คือจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมองโลกว่ามันเป็นไปได้ นะครับ หลายๆคนพอเห็นปัญหาแล้วก็รู้สึกว่าต้องยอมรับต้องจำยอม แต่คนที่เป็นผู้ประกอบการเวลาเจอปัญหาเจออุปสรรคเขาก็จะรู้สึกว่ามันไม่ใช่สิ่งที่จะต้องจำยอมนะ แต่มันจะต้องเรียนรู้และเอาปัญหาและอุปสรรคเนี่ยมาทำให้มันสำเร็จให้ได้ เขามองว่าทุกสิ่งเป็นไปได้ครับ แล้วก็ประเด็นสุดท้ายของที่เป็นลักษณะร่วมของ ผู้ประกอบการก็คือว่ามักจะพร้อมนะครับที่จะลงมือทำแล้วก็ในช่วงที่ตั้งต้นเนี่ยแน่นอนเป็นการสร้างธุรกิจใหม่เนี่ยก็จะพร้อมที่จะ ลงมือเพื่อที่จะทำงานหนักในช่วงตั้งต้นเพื่อให้ธุรกิจมันก่อ ร่างสร้างตัวได้ครับ อันนั้นก็จะเป็นลักษณะที่คิดว่าเป็นลักษณะร่วมของผู้ประกอบการนะครับ อันนี้เรามาดูว่า ถ้าจะทำ ตัดสินใจที่จะทำธุรกิจแล้วเนี่ยเรื่องหลักๆสัก7เรื่องเนี่ยที่มันมีความสำคัญในการทำธุรกิจเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับก็ อยากจะขอเริ่มต้นที่ เรื่องที่1นะครับก็คือเรื่องของการกำหนดคุณค่า แน่นอนครับพอเราคิดว่าเราอยากจะทำธุรกิจเรามักจะมีไอเดียว่าอยากจะแก้ปัญหาให้ผู้คน แต่ว่า สิ่งนี้มันอาจจะต้องมาคิดให้รอบคอบว่าความเก่งหรือที่ว่าเป็นจุดแข็งของเรานะครับที่เรามีอยู่จะเอาไปแก้ปัญหาเนี่ย ผู้คนเขาต้องการหรือเปล่า มันก็เหมือนกับมีวงของวงนะฮะวงหนึ่งก็เป็นวงที่เรียกว่าเป็นความจุดแข็งของเราแต่อีกด้านหนึ่งก็คือต้องมองว่าแล้วลูกค้าหรือว่ากลุ่ม ผู้สนใจเนี่ยเขาต้องการไหม ถ้ามันเจอจุดตัดกันระหว่างสองวงนี้ตรงนี้อาจจะเรียกว่าเป็นจุด ขายก็ได้นะครับเป็นจุดขายที่เราสามารถเอามาทำหยิบจับเป็นธุรกิจได้ แล้วก็เอามาใช้เพื่อที่จะสร้างคุณค่าให้เกิดกับกลุ่มลูกค้าที่เขามีปัญหาและมีความต้องการมีความคาดหวัง นะครับ อย่างเช่นแบบ มีบริษัทแมคโดนัลล์นะที่เขามองว่าคนเนี่ยเขามีความต้องการที่จะกินอาหาร นะครับในรถเพราะว่าเขาคิดว่ามันสะดวกก็เป็นจุดที่เขาเห็นความต้องการในขณะที่แมคโดนัลล์เองเขาก็มีจุดแข็งในเรื่องของ อาหารที่เป็นฟาสต์ฟู้ดอยู่แล้วก็เอามาปุ๊บมาประกบกันก็จะกลายเป็นจุดขายที่เรียกว่าเป็น Mac Drive Thru เป็นต้นนะครับอันนี้เป็นตัวอย่าง มาดูส่วนที่2ก็คือว่าพอเราเห็นจุดขายนะครับหรือคุณค่าที่เราจะส่งมอบให้กับลูกค้าเราแล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องมาพิจารณาต่อคือว่ากลุ่มลูกค้าเป้าหมายที่ว่าเนี่ยหรือตลาดเนี่ยมันมีขนาดใหญ่มากพอที่จะมาทำเป็นธุรกิจไหมนะครับแต่ก็ไม่เล็กจนขนาดที่เรียกว่า ไม่ใหญ่มากจนแบบกว้างจนเป็นแบบว่ากลุ่มผู้ชายไปหมดนะครับกลุ่มผู้ชายกลุ่มผู้หญิงอะไรเงี้ยมันก็กว้างไปก็ควรจะมีลักษณะเฉพาะเจาะจงที่เราสามารถที่จะหาพฤติกรรมร่วมได้ในระดับที่เรียกว่าลึกพอสมควรที่จะเอาไปใช้ในการที่จะ ทำการตลาดให้กับลูกค้ากลุ่มเป้าหมายที่มีพฤติกรรมร่วมที่เฉพาะเจาะจงได้นะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะมา โฟกัสว่าถ้ามันใหญ่พอขนาดนั้นเราก็มาวิเคราะห์มูลค่าของตลาดว่ามันขนาดไหนใครเป็นผู้นำลักษณะของตลาดนี้เนี่ยมันเข้าออกยากไหมนะครับมีการแข่งขันมากหรือเปล่า แล้วโดยเฉพาะสำคัญเนี่ยก็คือว่ามาดูซิว่าถ้าเราจะเริ่มต้นเนี่ย จุดไหนมันคือตลาดที่เรียกว่าเป็นตลาดที่เราจะสามารถเริ่มให้ธุรกิจมันมีการขับเคลื่อนได้ ถ้าจะเรียกไปเหมือนกับทะเลทั้งหมดตรงนี้เราก็อาจจะเรียกว่าเป็น เอาเป็นว่าหัวหาดก็แล้วกันนะครับที่จะไปทำให้มันเกิดเป็นจุดตั้งต้นให้ได้ ก็ไม่ใหญ่มากมายนะครับ พอเราได้จุดที่เรียกว่าเป็นวิเคราะห์ตลาดแล้วก็พฤติกรรมของลูกค้าที่ชัดเจนแล้วก็มาพิจารณาเรื่องของจุดขายที่ไม่เหมือนใครของสินค้านะที่ว่าเป็นจุดแข็งที่ว่าเนี่ยว่ามันมีความโดดเด่นอย่างไรนะครับที่ขนาดที่เรียกว่าลูกค้าเนี่ย เห็นแล้วจะเรียกว่า เหมือนกับหูย สร้างคุณค่าเนี่ยมาเพื่อฉันโดยเฉพาะเลยนะครับเห็นคิดได้ยังไงเนี่ยว้าวโหเป็นอะไรที่รอคอยมานานแล้วถ้ามันได้ถึงขนาดนี้ แสดงว่าเป็นไปได้แล้วล่ะครับที่ธุรกิจของคุณอาจจะสามารถมีแววที่จะดำเนินการได้เพียงแต่ว่า เราอาจจะต้องคิดให้ลึกไปว่าเดี๋ยวนี้ความต้องการของคนไม่ได้ต้องการแค่สิ่งที่เป็นคุณลักษณะทางกายภาพอย่างเดียวบางครั้ง จุดขายของเรามันอาจจะเป็นจุดที่เรียกว่าเป็นเรื่องของ อารมณ์ความรู้สึกก็ได้นะครับหรือว่าอาจจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าลูกค้า ซื้อเพราะว่าเชื่อมั่นนะครับหรือว่าใช้แล้วสินค้าแบรนด์หรือตราของเราเนี่ยที่ออกไปเนี่ยมันดูเป็นสไตล์ของเขานะครับเขาชอบที่เรียกว่าสามารถไปโชว์ในสังคมได้ไม่อายใครก็เป็นไปได้นะครับ ในส่วนที่4นะครับที่เรียกว่า ขยับมาพอเราได้เรียกว่าลูกค้าว่าต้องการอะไรนะครับลูกค้าของเราคือกลุ่มไหนเราจะเสนอจุดแข็งของเรานะครับคุณค่าไปให้กับลูกค้าได้ไงก็เพื่อให้มันเป็นรูปเป็นร่างนะครับเราก็มักจะใช้ลักษณะของการเขียนขึ้นมาให้เป็นแผนธุรกิจ นะครับแผนธุรกิจก็จะมีประโยชน์ก็คือมันช่วยทำให้เราเอาสิ่งที่อยู่ในหัวในความคิดเนี่ยออกมาให้คนอื่นเขาได้เห็นโดยเฉพาะตัวเราเองด้วยนะครับถ้ามีทีมงานก็คือสื่อสารกันภายในทีมงานได้อย่างเข้าใจตรงกัน แล้วมันก็อาจจะกลายเป็นสิ่งที่เอามาใช้ในการควบคุมการปฏิบัติให้มันสอดคล้องไปตามแผนธุรกิจตรวจสอบความคืบหน้าความสำเร็จของแผน นะครับแต่แผนก็ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องทำครั้งเดียวแล้วเป๊ะตามนั้นก็อาจจะหยิบแผนมาแล้วก็มาวิเคราะห์ นะครับเพิ่มเติมได้ ซึ่งหลักๆของแผนเนี่ยหลักๆก็น่าจะเป็นส่วนของเรียกว่าเป็นแผนเกี่ยวกับเรื่องของทิศทางหรือกลยุทธ์ที่ธุรกิจจะไป โดยเฉพาะแผนที่ขาดไม่ได้เลยก็คือแผนการตลาดนะครับการแข่งขันแผนการผลิตนะฮะแล้วก็อีกอันนึงก็คงเป็นเรื่องของแผนทางด้านการใช้งบประมาณหรือการเงินนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ควรจะมีแล้วถ้าให้มั่นใจมากขึ้นก็อาจจะคิดแผนเผื่อไว้ก็ได้นะครับเป็นแผนสำรองต่างๆหลังจากเราได้ดำเนินการมีแผนงานเรียบร้อยก็ลงมือเพื่อที่จะทำการหาลูกค้านะครับซึ่งอาจจะใช้คำว่าเป็นการเริ่มโฆษณาก็ได้นะครับเริ่มที่จะหาลูกค้าเพื่อให้ธุรกิจของเราเป็นที่รู้จักนะครับไปยังกลุ่มเป้าหมายที่เราได้กำหนดเอาไว้ ซึ่ง เราต้องเข้าใจว่าลักษณะของการที่จะได้ลูกค้ามา1คนเนี่ยกว่าจะถึงตรงนั้นเนี่ยมันมีขั้นตอนมันมีกระบวนการของมันนะครับค่อยๆคัดกรองลงมาจากคนที่เรียกว่า ไม่เคยรู้จักคนแปลกหน้าเลยเนี่ยกว่าจะให้เขามาเป็นคนที่เรียกว่าคนรู้จักแค่รู้จักก่อนก็พอสมควรอาจจะต้องคิดแล้วก็วางแผนนะครับแล้วก็จากคนที่รู้จักให้มาเป็นคนที่สนใจเราธุรกิจเราสุดท้ายเขาจะกลายเป็นลูกค้าขั้นตอนเหล่านี้มันไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญนะครับก็ต้องมีการวางแผนการตลาดแล้วก็ติดตามนะครับเพื่อที่จะทำให้สุดท้ายเนี่ยเป้าหมายของเราคือการได้ลูกค้านะครับตรงนี้ซึ่งในลักษณะของการโฆษณาก็อาจจะมีวิธีการที่เรียกว่า ถ้าหลากหลายนะครับหลายอย่างแต่ถ้าเรียกว่าเอาง่ายๆที่คนมักจะใช้กันก็เป็นแพทเทิร์นคล้ายๆกับที่เราได้เห็นในสื่อสังคมออนไลน์นะครับมันก็เริ่มต้นจากเรียกว่า คำเขาเรียกว่าแคปชั่นนะฮะหรือว่าคำถามแทงใจ ซึ่งไอ้คำถามแทงใจเนี่ยมันก็อาจจะเริ่มมาจากว่า เรามี solution อะไรอยู่ แต่แทนที่จะเอา solution เนี่ยขึ้นมาก่อนเลย เราก็อาจจะเอา คำถามแทงใจตรงนี้มาเป็นแคปชั่นก่อนนะครับ อย่างเช่นสินค้าของเราอาจจะเป็น เรียกว่าเครื่องดูดฝุ่นนะครับที่สามารถขยับไปเป็น smart เครื่องดูดฝุ่น เราก็อาจจะเริ่มจากแคปชั่นไปยังกลุ่มเป้าหมายที่เป็นคุณแม่บ้านนะครับที่กำลัง เรียกว่าทำความสะอาดแล้วก็เหนื่อยเหลือเกินเนี่ยแล้วเราก็อาจจะถามว่า อะไรอะ ยังทนดูดฝุ่นด้วยความเมื่อยหลังอย่างนี้ อยู่ใช่ไหมอย่างเงี้ยหรือว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่ ปวดเมื่อยจากการดูดฝุ่น อยู่ทุกวันหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับเป็นแคปชั่นพอแคปชั่นเนี่ยมันสามารถสร้างความสนใจให้กับกลุ่มเป้าหมายได้เนี่ยเราก็เสนอข้อเสนอในการแก้ปัญหาว่าเอ้ยเราฉันก็คือ เราคือบริการสินค้าที่จะช่วยคุณดูดฝุ่นโดยคุณไม่ต้องมานั่ง เรียกว่าก้มหลังก้มๆเงยๆต่อไปนะครับแล้วก็เริ่มจากคำถามแทงใจข้อเสนอในการแก้ปัญหาแล้วก็จุดแตกต่างของคู่แข่งนะครับว่าไอ้ของเราเนี่ยมันอัตโนมัตินะมันสามารถที่จะ เรียกว่าค้นหาจุดที่มันสกปรกได้โดยอัตโนมัติ แล้วคุณก็จะได้ประโยชน์อะไรถัดไปก็คือประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับคุณก็สามารถที่จะไปนั่งดื่มกาแฟดูทีวี โดยที่ไม่ต้อง มานั่งเหนื่อยหลังขดหลังแข็งแต่ว่าพื้นบ้านก็สะอาดได้เหมือนเดิมแล้วก็มีคำยืนยันจากผู้ใช้งานนะครับหรือคำรับรองความน่าเชื่อถือว่าเนี่ยมีคนที่เอาไปใช้แล้วเขาก็ยืนยันว่าใช้ได้ดีแล้วสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ call to action นะครับในลักษณะของการโฆษณาก็อาจจะต้อง มีการให้เขาได้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งถ้าโฆษณาไปแล้วเนี่ยไม่มี call to action นี่ถือว่าพลาดนะครับเช่นว่าติดต่อเราสั่งซื้อเลยนะครับหรือถ้าจะให้ดีก็อาจจะกระตุ้นความต้องการให้เกิดการซื้อเร็วขึ้นอย่างเช่นซื้อตอนนี้ลดราคา 50% นะครับหรือว่าสินค้าตอนนี้ถ้าซื้อ1ชิ้นอาจจะมีอุปกรณ์ประกอบแถมให้อะไรก็เป็นการอย่างที่เราได้พบได้เห็นกันก็ช่วยกระตุ้นให้การโฆษณาเนี่ยมันเกิดผลลัพธ์ที่มากขึ้นนะครับ ส่วนที่6นะครับที่เป็นพื้นฐานของการสร้าง เรียกว่าธุรกิจใหม่ก็คือการสร้างฐานลูกค้าเมื่อเราได้เปลี่ยนจากคนที่เรียกว่าคนแปลกหน้ามาจนสุดท้ายมากลายเป็นลูกค้าแล้วเนี่ยเมื่อเราได้ลูกค้ามาสิ่งที่สำคัญโดยเฉพาะในช่วงเริ่มต้นเนี่ยมันอาจจะยังไม่ถึงว่าต้องการยอดขายถล่มทลายก็ได้แต่สิ่งที่จะได้คือมันเป็นการเริ่มต้นที่เราจะได้ข้อมูลนะครับ ได้ข้อมูลของลูกค้าได้พฤติกรรมได้ลักษณะของ เรียกว่าความชอบนะครับต่อสินค้าของเราเนี่ยก็เอาสิ่งเหล่านั้นมาใช้เพื่อที่จะทำให้มันเกิดเรียกว่าการสร้าง ฐานลูกค้าให้เขาเข้ามาซื้อซ้ำแล้วก็บอกต่อต่อไปในอนาคตได้ นะครับตัวอย่างของรูปแบบของการซื้อ เรียกว่าสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าก็เช่นบางทีเราให้เข้ามาเป็นสมาชิกนะฮะ หรืออาจจะให้เข้ามาเป็นเรียกว่าให้คูปองให้สิทธิพิเศษ เพื่อที่เขาจะเข้ามาใช้บริการซ้ำหรือการบอกต่อ นะครับหรือว่าถ้าเป็นสินค้าที่บริการก็อาจจะมีการเรียกว่ามี call center ให้บริการหลังการขายต่างๆเหล่านี้ ก็จะช่วยทำให้ลูกค้าเนี่ยเกิดการไม่ใช่แค่มาซื้อครั้งเดียวแล้วจากไปนะครับแต่ว่าจะมีการซื้อซ้ำแล้วก็มีการบอกต่ออย่างต่อเนื่อง แล้วก็ขั้นตอนที่7นะครับที่ก็ถือว่าสำคัญไม่น้อยเลยสำหรับการเริ่มต้นธุรกิจก็คือเมื่อเราได้ เริ่มทำธุรกิจมาจนถึง6ขั้นตอนที่ว่าเมื่อกี้นี้นะครับมีลูกค้าแล้วได้เห็นผลลัพธ์ผลตอบรับจากลูกค้าแล้วเนี่ยก็ควรจะเอาข้อมูลต่างๆเหล่านั้นมาเพื่อวิเคราะห์ผลลัพธ์แล้วก็เอามาทำการปรับปรุง นะครับเพื่อให้มันสอดคล้องกับเป้าหมายที่เราได้ตั้งไว้ตั้งแต่ต้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องยอดขายกำไรหรือว่าจำนวนลูกค้าต่างๆที่ได้กำหนดไว้เนี่ยก็มาดูซิว่าพอวิเคราะห์ออกมาแล้วเนี่ย เราจะทำอย่างไรให้ธุรกิจเราเนี่ยมันดีขึ้นมีความเรียกว่า มั่นคงแล้วก็มีความพร้อมที่จะทำซ้ำหรือจะขยายได้ นะครับโดยอาจจะยกตัวอย่างเช่นจากการโฆษณาถ้าเราใช้ระบบออนไลน์เราอาจจะเห็นพฤติกรรมของลูกค้าว่าเข้ามาคลิกคลิกคลิกแล้วแต่ไม่ซื้อไม่ซื้อไม่ซื้อก็อาจจะแสดงว่าไอ้จุดสุดท้ายที่เราบอกว่า call to action เนี่ย อาจจะต้องปรับนะอาจจะต้องมีจุดที่เรียกว่าทำให้เขารู้สึกตัดสินใจ หรือว่า ไปดูแล้วเนี่ยไอ้ส่วนที่พูดมาแล้วก็พอดูช่วงต้นๆปุ๊บแล้วก็ออกไปนะครับโดยที่ ไม่มาถึงตัวที่จะคลิกเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ว่าช่วงที่เราเรียกว่า สร้างความน่าเชื่อถือนะครับอาจจะยังไม่ทำให้ลูกค้าเชื่อได้ก็ไปปรับอะไรอย่างนี้เป็นต้นหรือบางทีเราทำธุรกิจไปแล้วเราอาจจะได้มีโอกาสเห็นโอกาสในการที่จะปรับให้มันเหมาะสมอย่างเช่นมีการเปลี่ยนกลุ่มลูกค้านะครับแทนที่พอดูแล้วเนี่ยโฆษณาออกไป ปรากฏว่า ลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นอายุ50ขึ้นนะฮะสมมติอย่างนี้แสดงว่าเราอาจจะไปโฟกัสกลุ่มลูกค้าที่เป็นผู้สูงอายุมากขึ้นนี้ก็เป็นแนวทางในการที่จะปรับธุรกิจ นะครับ นั่นก็คือทั้งหมด7ขั้นตอนนะครับในส่วนของการที่จะเริ่มธุรกิจใหม่ให้เรียกว่าเป็นแนวทางผมก็ให้เป็นแนวทางไว้นะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกทีนะครับขั้นตอนที่1ก็คือ เริ่มต้นจากการกำหนดคุณค่านะครับที่เราคิดว่าเรามีความเก่งความเข้มแข็งเนี่ยนะครับแต่เป็นสิ่งที่ลูกค้าเนี่ยกลุ่มเป้าหมายเนี่ยเขาต้องการก็กำหนดขึ้นมาหลังจากนั้นก็มากำหนดว่า ให้เป็นรายละเอียดของลูกค้ากลุ่มเป้าหมายนะครับว่าตลาดคือใครลูกค้ากลุ่มเป้าหมายประมาณไหน แล้วก็มาหาจุดที่เรียกว่าเป็นจุดขายของธุรกิจเราในข้อ3แล้วก็4ก็คือว่าเขียนแผนธุรกิจเพื่อเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ ให้สามารถเอาไปดำเนินการได้ แล้วก็มาข้อ5นะครับก็เริ่มลงมือเพื่อที่จะหาลูกค้าโดยการโฆษณาประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็ไปข้อ6ก็คือสร้างฐานลูกค้าเพื่อให้เกิดการซื้อซ้ำแล้วก็บอกต่อ แล้วก็สุดท้ายข้อ7ก็คือนำผลลัพธ์มาวิเคราะห์เพื่อที่จะพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงให้แผนธุรกิจของเราเนี่ยมันคมชัดแล้วก็ตรงกับจุดเป้าหมายหรือปรับให้มันเหมาะสมนะครับเพื่อให้มันอยู่รอดแล้วก็เติบโตเพื่อที่จะขยายสเกลต่อไปได้ในอนาคตครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันในเรื่องถัดไปนะครับ